มา วันนี้เราจะมากาชา ตู้เซต้า เป้าหมายคือหุ่นหนึ่งคนขับหนึ่ง ถ้าออกไวทั้งสองอย่างเดี๋ยวเปิดบังเพิ่ม มา มาดูดีกว่า ว่าเราจะได้เลยไหม ดูว่าเสียงดังแน่เลยอะเสียงจะทะลุหลอดรอบนี้ ไปปรับไมค์มาแล้ว มา เปิดอันฟรีก่อน เช็คดวงก่อน ไก่บู มาเลย ขอออกไว ปุ๊บ <laughs> มา นี่เรามีนี่อีก เรามีนี่อีกเราเราเรามีนี่อยู่ หนึ่งใบ ตู้ลิมิตอันนี้ ก็ต้องลุ้นอุ้ย ถ้ากดนี้ก็ได้เลยนี่ก็คงจะเป็นเรื่องดีเนาะ อาจ อาจจะเป็นการหวังเยอะกันแบบนี้ดีกว่า น่าจะเป็นการ test มั้งเนี่ย มี น่าเป็นการ test มั้ง เรามาดูดีกว่า นี่คือ stat ห้าบั้ง ห้าขีดห้าดาว โคตรเดือด อันนี้คือยังไม่ได้ใส่โมดูลเลยนะ มีไนท์อ่าตอนการันตีสองร้อยมีไนท์จริงๆเลยแต่มองไม่ต้องเลือกหรอกเลือกเซต้าอยู่อะทำบ้าง มา สิบโลแรก ได้ลุ้น หรือเปล่าฮึบ ดำ อามูรัวมาแล้ว พี่จา พี่จาไม่มา พี่ พี่จาเขินอ่ะพี่จาไม่โผล่อ่ะดิยักษ์ด่าไหมไม่ ไปคลิปเลย ต้องลุ้น แหม โลยี่สิบ ปุ๊บ อุ้ย warning มาเลยเปล่า มาเลยหรือเปล่า มาเลยหรือเปล่า
そうそうやらせはせんよ。
ลุ้นลุ้นจะได้ปิดตู้ไวๆ อุ้ยกี่ลุงกี่ลุงกี่ลุง โอ้ยจะแตกลุงซะด้วยประเด็นอะ นี่ไงแตกลุงแตกลุง มาเลยหรือไม่ ปึ๊บปุ๊บ อุ้ยไปกันเลย มาเลย มาแล้วไปคลิปเลยไม่ต้องรู้แล้ว มาแล้วครับหุ่นหนึ่งตัว เราไปต่อกันที่ คนขับ คามิว ไปเลยพี่ สิบโลแรก มีลุ้นหรือเปล่าที่สิบโลแรกอะ ชุบ แต่เสียหรือเปล่า เพราะว่าคนขับเทียมมันสูงมากเหมือนกัน ควรมี ปุ๊บปุ๊บ ซึมเศร้านะอย่างนี้ ไม่กล้าออกให้ลุ้นเลยนะ ไปต่อ แป๊บนึงขออนุญาตคุยกับเพื่อนก่อน ไม่ครับคุณหลอดลงทุนให้ด้วย <laughs> ได้ผมลงทุนให้ ไป โลยี่สิบ สำหรับตัวคนขับ คนขับเนี่ยของแท้มากเลยจริงแม่งออกยากกว่าหุ่นอีกผมเปิดอะ ยี่สิบแบบซึมๆนะ ตัวที่สามสิบ ได้ไหม จะได้ลุ้นหรือเปล่า เปิด เมื่อ <laughs> ไหร่มันจะเปิดออกอะประตูมันติดติดบั๊กหรอ ไอ้ประตูติดบั๊กหรอ โดได้เลยวะโอ้ ได้ก็แย่แล้ว โหลที่สี่สิบ จัดไป โหลที่สี่สิบ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดเช็ดเสียงก่อนนะเนี่ยนะ มาแล้วครับเออได้อยู่ดังอยู่ ปุ๊บ จะเปิดได้ไหม โอ้โห ประตูสนิมกินตรงนี้ ประตูสนิมกินนะ สนิมกินหน้าประตูอะ ทุบ ได้เสีย เปิดเสียเปิดเสียก็แย่ละ เยอะเลยอุตส่าห์ไปฟาร์มเพชรมาตั้งเยอะเนี่ย ตู้แล้วกดคนขับไม่ได้เลยนะ อามูโร่คนขับ สีฟ้าอุ้ยมาแล้ว ได้เลยไหม ได้เลยไหม ตัวที่ห้าหนึ่งสองสามสี่มาเลย
抵抗すれば無駄死にするだけだって。なんで
มาแล้ว มาแล้ว ครบ
おめでとうござい
ที่ห้าสิบโล
大当たりです。
สวยจัด เหลือสามหมื่นสามหมื่นสาม กดต่ออีกดีไหม ทำบ้างดีไหมนะ สักหนึ่งบ้าง ขอ ผมขอไปเช็คก่อนว่าถ้าถ้าบ้างมันได้แหละมั้ง ไอ้อัพ อัพดาวอะ โอเค
先
อืม อัปเกรด อันนี้มันได้พวก stat รวมแล้วนะจำผิดละอันเนี้ย ส่วนดาวเนี่ย มันจะได้ skill ใช่ไหม กดผิดกดถูกอันไหม ถูกละ อันนี้ได้แม่นสิบ แม่นบวกสิบสองแม่นบวกสิบห้าใช้ ulti ulti damage เพิ่มขึ้นสามสิบ สี่สิบ อืมเดี๋ยวห้า ผมกดต่ออีกดีไหม ได้ลุ้นได้ลุ้นอย่างเงี้ย
プレゼントが届いているようです。報酬を受け取りました。
ได้เสียอย่างเงี้ย ขอเช็คในนี้ก่อนแป๊บนึงเพิ่มเท่าไหร่อะสามร้อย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  สามร้อย ห้าร้อยห้าร้อย เป็นเยอะเหมือนกันนะอีกสักหน่อยแล้วกัน อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย เอาเป็นคนขับ อยากได้สักหนึ่งหนึ่งดาวไม่ก็สองดาว ไปอีกสามสิบ อีกอีกอีกสักนิดนึง ปุ๊บ
見つけた。
อามูรั่วมาแล้ว
落としてみ
พี่ชามาไหม พี่ชามา
やらせはせんよ。
ภาพลุ้น อุ้ยขอไปครับ มาแล้ว ภาพลุ้น โหลที่สามสิบ ได้นาตู้อีกหรือเปล่า จุ๊บปุ๊บ ตัวที่เจ็ดสามสี่ห้าหกเจ็ด วิกตอรี่กันดั้ม อุ้ยสุดจัด สุดเลด
おめでとうございます。
เอาอีกนิดนึง
大当たりです。
เหลือเหลือสักสองหมื่น ปุ๊บ
見つけた。落としてみせる。
โอ้พี่ชาไม่มา ข้ามเลย สกิป โอเค อ่ะ แล้วอีกตัวอีกตัวอีกสิบโลผมพอแล้ว ปึ๊บ ว่ามันเปิดหนึ่งการันตีอยู่แล้วพิษมันไม่พอ ถ้ามันโดนตู้ ตู้คนขับน้อยเนี่ยมันได้อยู่ อามูโรไม่ออก พี่ชามา ข้ามเลยปุ๊บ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  มีแตกลุงไหมไม่มีเนาะ ไม่มีแตกลุงเลยวะ ไปโลสุดท้าย สองหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวถ้าทำดาวเพิ่มผมค่อยมากระชาเพิ่มทีหลังเอา ชุบ
見つけた。落としてみせる。
มาแล้ว ชุบปุ๊บชุบปุ๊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 บโอ้โห ปุ๊บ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 เลยเป็นไงรุนเลด พอเลย พอละ
とうございます。大当たりです。
อ่า กดไปกี่เพชรนะ สามหมื่นกว่า สามหมื่นกว่า สามหมื่นกว่าเพชร ก็ถือว่าได้แล้วแหละ คุ้มแล้ว ไม่หลุดเรท เพราะว่าเราได้ตัวครบแล้ว เราได้ตัวครบแล้ว เราได้ตัวครบแล้ว เราสบายแล้ว แล้วเหลือเพชรอีกสองหมื่นนะเอาไว้เปิดตู้อีก และส่วนดาวเดี๋ยวถ้าอยากทำเนี่ย ก็คือสะสมเรื่อยๆได้ด้วยการไปที่ช็อป แล้วก็ใช้เหรียญนะแลกได้ ทำดาวนะ เนี่ย เอ้ยทำบ้างทำบ้าง ทำบ้างอะบ้างข้างล่าง เดือนนึงมันแลกได้ยี่สิบห้าอันหนึ่งหนึ่งเดือนอะ เราก็แลกไปไม่ก็แลกเหรียญแล้วก็ไปทำดาวอยู่ก็ได้ซึ่งตอนนี้ผมผมทำได้หนึ่งดาวถ้าผมจะเอาเหรียญนั่นแลก ไม่ก็ไปกดกาชาต่อแล้วก็แลก ทำทำทำดาวแล้วก็บ้างคู่ไปเลย ทีเดียวอย่างเงี้ย อืม แต่ไม่น่าเกี่ยงนะ ไปเรียกพี่สาคูอะชาหมดนะ โอเคก็ถือว่าไม่เกลือ เพราะเราได้แล้วแต่ถ้าได้อีกได้ทำสักต้นก็คงจะดีเนาะ อืมคงจะเป็นอะไรที่สุดยอด ก็คือจริงๆตัวนี้มันจบตั้งแต่ยี่สิบโลแล้วถ้าผมไม่กดต่อ จบตั้งแต่ยี่สิบโลแล้วตรงนี้ ส่วนอันเนี้ย ห้าสิบ แล้วได้หน้าหน้าตู้ถือว่าคุ้มมากแล้ว โอเคก็สำหรับกาเช้านี้ก็ พอละ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม